ครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ กก บักโม คือเก่านะครับ ครับ มื้อนี้ก็สิมาแนะนำนะครับ แอปแผนที่ออฟไลน์นะครับ คือแอปตัวนี้นะครับ แต่ว่าถ้าสิให้มันแบบใช้แบบสมบูรณ์อีหลีก็ใช้กับออนไลน์นำนะครับ ผมสิมาแนะนำดีกว่านะครับ บ่แม่นเป็นสอนดอกเนาะ ผมก็บ่ค่อยเก่งนะครับ อันนี้ก็ใช้แอปอิหยังล่ะครับ จักมันอ่านว่าหยังนะ เอ้า ข้อยอ่านบ่ออก คือ โอ้ย มันบ่แม่นภาษาไทยเนาะ ภาษาไทยข้อยยังยากอยู่ อ่ะ มันมีข้อดีข้อเสียจั่งใดนะครับ คือแอปตัวออฟไลน์ตัวนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าข้อยอยู่ร้อยเอ็ดจั่งซี้ ข้อยสิมาอุบล ข้อยใช้แอปนี้นี่ คือมันสิจั่งใดล่ะ พาอ้อมนะครับ มันบ่ปรับเส้นทางอัตโนมัติ คือปรับแล้วมันก็สิให้ลัดทุ่งลัดนาไปเนี่ย มันก็คือกันล่ะ <laughs> กับตัวออนไลน์ก็ได้นะ คือมันต้องใช้ควบคู่กับตัวออนไลน์นะครับ สมมุติว่าผมสิไปมาบ้านผมจั่งซี้ล่ะ ผมมาแต่ร้อยเอ็ด ผมมาบ้านผม ผมต้องใช้แอปตัวนี้ก่อนนะครับ เข้ามาจนฮอดตัวอำเภอหรือตัวตำบลก็ได้นะครับ ใช้ตัวนี้เข้ามา จับตำบลเลยก็ได้ครับ องค์การบริหารส่วนตำบลเลยก็ได้ครับ ก็พอมาฮอดตำบลแล้ว แล้ว GPS ก็จับไปหมู่บ้านบ่ถูกนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ตัวออฟไลน์นะครับ ตัวนี้บ่ต้องใช้เน็ตนะครับ เบิ่งนะครับ บ่ได้ต่อเน็ตนะครับ บ่ได้ต่อเน็ตต่อหยังนะครับ เราก็ทีแรกเราต้องหาตำแหน่งเราก่อน เรากดตัวนี้นะครับ ตัวเป็นคือจั่งลูกศรนี่ครับ ด้านขวามือข้างล่างสุดนะครับ กดเข้าไปครับ มันจะหาตำแหน่งที่อยู่ของเรา คือผมก็อยู่นี่แหละครับ ลำสะโก้นะครับ มันขึ้นเป็นอำเภอนะครับ เขตอำเภอนะครับ พอเราสิไปบ้านเรานะครับ แต่ว่าแผนที่มันจับบ่ได้นะครับ ตัวออนไลน์จับบ่ได้ เราก็กดตำแหน่งเราแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้ จุ่มเข้าครับ หรือซูมแหละ <laughs> ใส่สองนิ้วนะครับ ใส่สองนิ้ว รูดเข้านะครับ รูดเข้า รูดเข้า จั่งซี้นะครับ ก็ มันจะมีนะครับบอกนะครับว่าเราอยู่ตรงไหนตรงไหนนะครับ สมมุติว่าเราสิไปวัดนะครับ ไปวัดแล้วมันจับบ่ถูก สัญลักษณ์วัดนะครับ นี่ครับจะเป็นรูปนบ พนม นมมือจั่งซี้นะครับ จิ้มเข้าไปเทื่อหนึ่งครับ แล้วก็กดที่รูปรถนะครับ รอสักครู่นะครับ เบื้องด้านบนนะครับ ขวาบนนะครับ มันจะมีคำว่าเริ่มใช้งานนะครับ กดเริ่มใช้งานเข้าไปนะครับ มันก็จะบอกนะครับ ไปตามเส้นทางนะครับ สมมุติว่าสิบ่อยากไปแล้ว จิ้มเทื่อหนึ่งครับ มันก็สิขึ้นยกเลิกเส้นทางนะครับ เผื่อเราอยากหาโรงเรียนจั่งซี้นะครับ ไปโรงเรียนส่วนมากผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับส่งสินค้าส่งของนะครับ ก็สิบางทีก็ต้องส่งตามหมู่บ้าน ส่งตามโรงเรียนจั่งซี้นะครับ ซูมก่อนครับ ก็ถามว่าโรงเรียนนี่มันอยู่หมู่บ้านใดจั่งซี้นะครับ ถ้าอยู่บ้านนั้นก็หมู่บ้านใดก็เลื่อนหาครับ เลื่อนหาซะก่อน ซูมประมาณส่ำนี้นะครับ มันสิอยู่ไกลกันจั่งซี้นะครับ ก็ซูมนะครับ สัญลักษณ์โรงเรียนนะครับ สิขึ้นเป็นสีเหลืองๆนะครับ นี่นะครับ นะ จั่งซี้นะครับ กดนำทางไปเลยนะครับ ส่วนในการตั้งค่าอื่นๆนะครับ ก็เริ่มใช้งานด้านบนปกติ
กรุณาไปตามเส้นทางนี้อีก 2 กิโลเมตร
จะมีเสียงนะครับ เสียงเว้าเป็นภาษาไทยนะครับ คือกันกับแอปแผนที่ออนไลน์นะครับ ในการตั้งค่านะครับ ผมก็บ่ได้ตั้งค่าอิหยังมากมายนะครับ ก็มาตามแอปนะครับ กดเข้าแอปมาก็เป็นจั่งซี้เลยนะครับ แอปนี้ก็สามารถโหลดใน Play Store ได้นะครับ ก็พิมพ์ชื่อแอป พิมพ์แอปอิหยังก็อ่านบ่ออก โอ้ พี่น้องเอ้ย ก็สิว่าอ่านบ่ออก หนังสือบ่ออกก็ยังว่าอยากแนะนำรีวิวอยู่ <laughs> นี่นะครับ แอปตัวนี้นะครับ นี่ อ่านว่าหยัง SYGIC จะอ่านว่าหยัง อ่านหยังก็พิมพ์เข้าไปก็สิมีอยู่ดอกนะครับ มันดีจั่งใดนะครับ ตัวนี้ประหยัดเน็ตนะครับ อาจสิมีผิดพลาดเล็กน้อย ก็คือกันกับตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้ถึงมีเน็ตก็แฮ่งผิดพลาด มื้อหนึ่งไปสอดคอนบั้งไฟพู้น <laughs> ถ้ามีหยังก็สงสัยก็ถามมาใต้คอมเมนต์นะครับ หรือทักเฟซไปเลยนะครับ ทักเฟซเกี่ยวกับว่าการใช้งานแอปนั้นแอปนี้นะครับ คือบางทีถ้าคอมเมนต์ไว้ผมก็บ่ได้มาอ่านนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ